สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สวัสดีปีใหม่ 2023 ทุกคนครับวันนี้เป็นคลิปแรกเลยทำขึ้นมานะครับในปี 2023 นี้นะฮะ โอเคครับก็สำหรับ ID นี้ครับก็เหมือนเดิมครับปั้น ID ใหม่นะครับผมเซิร์ฟ626นะฮะ ก็อย่ามาดูกันต่อครับก็ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับผม โอเคครับผมก็ปีใหม่แล้วนะครับเราก็มาปั้น ID กันต่อนะครับก็ยังไม่หยุดนะฮะ ก็เดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะครับก็กิจกรรมนะครับปีใหม่มีให้ทำเยอะแยะเลยนะครับก็ทำไปนะครับ นี่ครับก็กิจกรรมไปหานะใครยังไม่ได้คิวยูโนวาครับก็ไปแลกได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมมาเคลียร์ในส่วนของ อะไรว่าหมู่เกาะท้าทายก่อนแล้วกันนะครับหมู่เกาะท้าทายเดือนนี้ครับเป็นกล่องเบสซิ่งนะเป็นถุงเครื่องเติบโตนะครับผมอันนี้โคตรดีเลยนะครับผม confirm เลยนะฮะเอาไปใส่นะครับรวมกับอาวุธโปเกมอนนี่พลังขึ้นโคตรเยอะเลยนะฮะ สำหรับใครที่กำลังดันพลังอยู่นะครับก็มาฟาร์มของตรงนี้ซะนะครับแล้วก็ประเด็นคือนะครับ กิจกรรม drop 2เท่าด้วยนะฮะ drop 2เท่าคือได้รางวัล2เท่านั่นเองนะครับผมมันจะมี2เท่าอยู่2อย่างครับก็คือ หมู่เกาะท้าทายนะครับได้รางวัลคูณ2ครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของผจญภายนอกนะคูณ2นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ นี่ครับรางวัลคูณ2เนาะทั้งแต้มทั้ง item เลยนะครับ ก็เล่นซะนะครับก็ วันละ3ครั้งนะครับผมก็ใช้พลังกายไม่เยอะนะครับผม ต่อเลยครับ ก็สำหรับหมวดนี้ไม่ได้ยากเลยนะฮะเล่นง่ายมากนะครับ ทุกคนเล่นเป็นกันอยู่แล้วนะฮะ ศัตรูเนี่ยพลังค่อนข้างน้อยนะครับ ไม่เก่งนะครับ ตอนนี้ก็นี่คือทีมหลักของผมนะฮะ ทีมพลังจิตนะครับผม อีกทีมนึงเนี่ยที่นะครับกำลังมาแรงเลยนะก็คือทีมบินนั่นเองนะครับ โอเคผ่านไปแล้ว2ด่านนะครับ จริงๆมันมีทั้งหมด6ด่านนะสำหรับ หมู่เกาะท้าทายนะครับใครเล่นน่าจะรู้กันอยู่นะครับ นี่ลองคูณ2อีกแล้วนะครับ ได้กล่องสีเหลืองเนี่ยนะ นี่ แดงเหลืองฟ้าเขียวนะครับกล่องมี3สีนะผมค่อยอธิบายให้ฟังแล้วกันว่ากล่องแต่ละกล่องคืออะไรบ้างเนาะจริงๆผมเคยทำคลิปหมู่เกาะท้าทายไปแล้วนะครับ ลองไปดูใน playlist กันได้นะ Poke Saga นะครับ ก็คิดว่าเนื้อหาค่อนข้างครบถ้วนนะ เนื้อหาเนี่ยโดยรวมของเกมนี้เนี่ยทำให้เกือบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น basic พื้นฐานการเล่นนะครับระบบต่างๆนะครับในเกมทั้งหมดเลยนะ แล้วก็วิธีการอัพพลังวิธีการหาของต่างๆหาเพชรหา item ต่างๆนะครับรวมถึงนะครับคลิปปั้นไอดีใหม่นะครับก็เล่นแต่เลเวล1นะครับไล่มาณปัจจุบันตอนนี้ก็ อยู่ที่ EP ที่84แล้วนะครับ เลเวล80นะครับพลังประมาณ2.4 ล้านนะครับ ก็ลองเล่นกันดูนะครับว่าตามๆกันมาดูครับว่าจะได้ขนาดไหนนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็จบกันไปสำหรับกิจกรรมแรกนะครับ โอเคเรามาลุยกันต่อนะครับเดี๋ยวนะครับคือคอนดูตัวที่แล้วเนี่ยนะครับใครดูต่อจากคราวที่แล้วจะเห็นว่าผมไปสู้ด่านผจญภัยมาแล้วผมโดนตบมานะครับโดนกราดอนใต้ดินตบมาซึ่งพลังเขาค่อนข้างเยอะนะฮะ2,700,000นะครับ ต้องใช้โปเกมอนน้ำแล้วก็ไปสู้นะแต่ว่าผมไม่มีเลยนะครับ โปเกมอนน้ำไม่เคยได้ปั้นเลยแต่ว่าถามว่าเล่นได้ไหมนี่ครับรางวัลคูณ2อย่างหนึ่งนะครับที่ผมบอกผจญภัยนอกนะ ใครที่นะครับ ไม่รู้จะเอาพลังกายไปใช้ได้ดีนะครับมาใช้ตรงนี้ได้นะ ได้2เท่านะครับ EP ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวรับของกันก่อนนะฮะของที่อยู่ในจดหมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลนี่ครับคูณ2ที่ผมบอกนะครับ เป็นกิจกรรมเนาะ แล้วรางวัลกันนะครับนี่อันนี้คือ item ที่ได้จากกิลนะครับ ก็ผมมาลงกิลไว้วันเสาร์นะครับ เดี๋ยวกดรับรางวัลกันหน่อยนึงนะฮะเอาค้างเฉย มาแล้วครับเรียบร้อยนะครับก็รับไป เดี๋ยวก็จะเป็นพวกเพชรนะฮะผลไม้นะครับ หินรี stat นะครับผมประมาณนี้นะ ไม่ได้หนีกันมากนะครับ เดี๋ยว เคลียร์ภารกิจสนุก ดีก่อนนะ จริงๆตรงนี้เราเลือกเปิดปิดได้นะครับเราอยากจะให้มัน สำเร็จตรงไหนก่อนก็ได้นะ ถ้าเกิดเราอยากเล่นโหมดไหนเองนะครับเราก็กดติ๊กออกนะครับ เดี๋ยวไปอัพพลังเอ้ยก่อนไม่ใช่อัพพลังดิ ใช่อัพ skill นะครับ ใส่ไปก่อน20นะฮะเดี๋ยวรอ reset ใหม่อันนี้คือ บัตรรวม เดี๋ยวค่อยมาอัพกันอัพตอนท้ายนะเหมือนเดิมนะครับเก็บของก่อนนะฮะ โอเคบอลโลกมาพอดีนะครับต้องจัดแล้ว คือ step การเล่นนะฮะ step การเล่นบอลโลกผมเล่นแค่ครั้งเดียวนะครับขี้เกียจเล่นเยอะนะฮะ คือมันก็ได้ item แหละมันก็ได้ item รอบๆแหละมันเฉยๆครับผมรู้สึกว่าบอลโลกมันแค่ติดอันดับก็พอนะผมไม่ได้อยากเล่นเยอะนะครับ ติดอันดับพอมันก็ได้ชิปของโปเกมอนเทพอยู่แล้วนะฮะ ก็อย่าลองดูกันนะผมเล่นแค่ครั้งเดียวนะตอนนี้อยู่อันดับ6ใช่ไหมฮะเดี๋ยวคอยดูตอนจบเกมแล้วกันผมอยู่ที่เท่าไหร่เล่นแค่ครั้งเดียวพอนะครับยังไงก็ติดประมาณ1ใน15ติดอยู่แล้วนะครับไม่น่าเกิน15นะ มันก็ได้รับของรางวัลอยู่ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าติดอันดับต้นๆเนี่ยมันจะได้ประมาณรู้สึกว่าจะได้เศษชิปมากกว่านี้นะน่าจะเกือบ10หรือ10เลยแหละผมจำไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนอันดับ24โอเคเดี๋ยวผมสู้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอสักอันดับ21แล้วกันนะฮะรู้สึกว่าคนนี้จะเป็นอยู่ในกิลด์กับผมด้วยนะนี่ TLECC 1นะครับ หัวหน้ากิลด์ปะเนี่ย โอเคทีมนี้ใช้ได้นะ มันมียักษ์ฟ้าครับ เป็นตัวแบบว่าเอาเรื่องเหมือนกันเป็นตัว debuff นะฮะ โอเค เดี๋ยวเคลียร์กิรติน่าก่อนแล้วกัน ผมว่ากิราติน่าผมมาตายก่อนเพื่อนแน่เลย ตอนนี้กิราติน่าไม่ค่อยได้เก่งเท่าไหร่นะครับโอ้โหล่วงไป โอเคลองดูเนี่ยว่าพอมันติดสับสนเนี่ยมันติดสับสนจาก debuff ของตัวยักษ์ฟ้าเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหตายเลยครับเอาแล้วงานเข้าแล้ว เดี๋ยวเก็บกิราติน่าก่อนเรียบร้อยครับโอเคเดี๋ยวทอร์ดัสตัวเดียวนะครับ ยังไงเอ้ยไม่ใช่ทอร์ดัสครับ ทันเดอร์ลัสทันเดอร์ลอสโอ้โดนแล้วครับ ลูเกียเหมือนเอามาพาดกินเลยตีไม่ได้เลยนะครับ ลด speed ต่างหากนะฮะ ยักษ์ฟ้าเก่งมากนะครับเดี๋ยวพอมันเปลี่ยนร่างเป็นไอ้ร่างสัตว์อะครับโคตรเก่งเลยอะนะครับเก่งมากเลยครับ damage โคตรแรงนะครับ แต่เราไม่กลัวเว้ยนี่ไง จิบจิบครับวิธีผ่านทีมนี้ไม่ยาก ยังไงล่ะครับ แต่พลังเขาโอเคเหมือนกันนะครับ2.3 ล้านเนี่ยนี่อันดับขึ้นมาได้มา18เพชรนะฮะ พลังเขานี่ใกล้เคียงกับผมมากแทบจะเหมือนกันเลยอะ แต่ทีมต้องปรับอีกนิดนึงนะฮะ โอเค อันดับมากกว่านี้สู้ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวค่อยมาเล่นตรงนี้นะครับ PK ต่อสู้ค่อยว่ากันนะฮะ เดี๋ยวเรามา ผ่าน quest แม่บ้านโปเกมอนกันนะครับ พลังตัวเมื่อกี้ใช้ได้นะ ปรับอีกนิดนึงใช้ได้เลยนะครับแค่ไปเปลี่ยนกิราติน่านะครับเป็นกิรานั่ง original form ก็เก่งแล้วนะครับ เพราะอาซิอูเนี่ยมันเปลี่ยนฟอร์มได้เยอะนะครับเขาสามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปเล่นทีมอื่นก็ได้นะครับส่วน Thunderlost เนี่ยตัวนี้เก่งมากนะครับ รอซื้อ หินกระจกเปลี่ยนร่างนะครับจะเก่งมากในทีมนี้3ตัวนี้สามารถเล่นผสมได้นะ ลองทำดูนะครับ โอเค นับแต้มไปเลยนะฮะภารกิจสนุกนะครับ ภารกิจรายวันเนี่ยจัดไป ร้อยได้แค่นี้เหรอนะโอเคเล่นเสาทองฟ้ากันนะครับไม่ได้เล่นนานแล้วตอนนี้อยู่ชั้น141นะฮะ ก็เล่นได้ถึง5ครั้งนะครับต่อวันนะครับ อันนี้คือทีมในอุดมคติผมแล้วนะครับ ทีมพลังจิตเจอกับทีมบิน เรียบร้อยครับ จบไป โอ้โห นี่ครับ นี่ไง โดน อุ้ย นี่ไงเรียบร้อยครับ โอเคผ่านไปสบายนะครับ ต่อมาทีมที่2ครับ ทีมที่2ของผมเป็นทีมนี้เลยนะครับ เหมือนจะเจอทีมพลังจิตเขาเปล่า เจอทีมบินผมหน่อยแล้วกัน นี่ครับ ตัวเขาเรียกว่าตัวเปิด buff ก่อนเลย เอาธนาดัสเปิด buff ก่อนเลยครับ debuff เถื่อนๆอู้ลาบเฉยเลยครับนี่ครับนี่คือความสามารถของเมโรต้านะครับเห็นเลือดผมลดไหม ประมาณ3 turn นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถ เคลียร์สถานะหลับได้ภายใน3 turn นะครับ เราจะตายนะครับ อันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับเมโลต้าโคตรเก่งครับ แล้วพอเปลี่ยนเป็นร่างเมโลต้าแดนนะเก่งกว่านี้อีกนะครับ หลับง่ายกว่าเดิมครับแล้ว damage เขาแรงกว่าเดิมอีก damage ของเมโลต้าจะกลายเป็นท่าต่อสู้นะครับ ค่อนข้างเถื่อนเลยทีเดียวนะ มีไว้ติดไว้ครับผ่านด่านสบายนะตัวนี้ ผมก็มีเหมือนกันแต่ผมยังไม่ได้ปั้นไง ID 626 ก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับเป็นการันตีสุ่มการันตีได้มารอบที่แล้วนะ เดี๋ยวว่าจะปั้นมาผ่านด่านหน่อยเพราะว่าโอ้โห ผ่านด่านยากจริงๆนะครับอาจจะต้องนะครับคือแผนของผมอ่ะ <laughs> ผมไม่มีแผนจะปั้นเมโลเอต้าอยู่นะครับจะเอาเมโลเอต้ามาผ่านด่านกราดอนใต้ดินเนี่ยแหละไม่รู้จะทำไหวไหมเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เพราะทีมที่ผมเล่นอยู่อ่ะมันสู้ทีมธาตุน้ำไม่ค่อยได้นะ ทีมหลักที่ผมเล่นอยู่นะ ถ้าอยากจะเล่นได้ต้อง damage ค่อนข้างแรงนะครับต้องเอามีทูเกราะให้หนักๆนะครับ โอเคครับตอนนี้ด่านที่145นะครับก็ด่านสุดท้ายของวันนี้แล้ววันหนึ่งเล่นได้5ตานะครับ โอเคทีมหน้าเดิมๆเลยนะพลังก็ไม่ค่อยเยอะนะครับพูดถึง มันจะเก่งก็ตอนสู้กับ หัวหน้านะครับด่านที่มันเป็นหัวหน้านะครับ โอ้โหโดนน้ำแข็งเข้าไป กีราติน่าไปก่อนแน่นะครับแพ้น้ำแข็งนะครับ โอ้โหแล้วโดนน้ำแข็งลอยครับโอ้โหกีราติน่าไปแล้วครึ่งหลอดไปแล้วครึ่งนึงครับเขาโจมตีไปที่กีราติน่าตัวเดียว ยังไงอะครับยังไงก็ยังอึดอยู่ไง ก็ยังอึดอยู่ไง ยังไงล่ะครับ เรียบร้อย ดีนะมีลูนาร่าอยู่นะครับตัวนี้เอาเรื่องอยู่นะครับตัว damage ตัว debuff นะครับตัวควบคุมด้วย คือสังเกตได้เลยโปเกมอนเทพเนี่ยมันจะมี damage ในตัวนะครับมี buff ในตัวบางตัวนะแต่ส่วนใหญ่จะมี debuff นะครับมันจะมี debuff แฝงอยู่ทุกแทบทุกท่าเลยนะครับ แน่ๆแหละ skill แต่ละ skill ของตัวโปเกมอนเทพต่างๆนะครับจะมีตัว buff อยู่แล้วคือให้พลังแก่ตัวมันเองนะไม่ว่าจะเป็นพลังโดยตรงนะครับจากตัวมันเองหรือพลังจากเพื่อนร่วมทีมที่ปล่อยมานะครับ สมมุติเพื่อนร่วมทีมออก skill ท่าเดียวกันเนี่ยมันก็จะได้พลังอะไรเงี้ยนะ แล้วก็พลังต่างๆท่าโจมตีต่างๆของมันเนี่ย จะมี debuff ในตัวอยู่แล้วนะครับพอเราโจมตีเนี่ยจะติด debuff ใส่ตัวตลอดนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวไหนมันติด debuff อะไรบ้างนะครับ ก็ถ้ามีโปเกมอนเทพติดไว้ก็ถือว่าเป็นดีนะผลดีอยู่เนี้ยนะครับโปเกมอนตัวธรรมดานะครับที่เป็นตัวที่เป็น ปกติอะที่มันหายากกว่าตัวทั่วๆไปหน่อยนะครับ แต่ว่าจะมี debuff ในตัวอยู่แล้วนะครับแล้วก็มี passive skill ในตัวอยู่แล้วด้วยนะครับตัวไหนที่มี passive ดีๆนะครับน่ามาใช้นะครับ แต่ถามว่าตัวที่ไม่มี passive เล่นได้ไหมเล่นได้นะแต่มันก็จะไม่เก่งเท่าตัวที่ passive แล้วกันนี่พูดถึงเฉพาะตัวธรรมดานะโอเค ผ่านไปโอ้โหได้มา75ครับได้โคตรเยอะนะครับ ก็อย่ามาไล่เก็บกันต่อนะครับไอ้พวกเนี้ยบุกเบอร์เบอรี่นะครับต่างๆเนาะต่อสู้นี่ไงหอต่อสู้นะครับ เอ้าเดี๋ยวก่อนเจอ รังเจ้าของโอ้โหเจอ master นะครับโอ้โคตรเก่งอ่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเล่นให้ดูแล้วกันมันเก่งแค่ไหนนะเพิ่งจะเจอนะกันเล่นมา เลเวล80นะครับเพิ่งเคยเจอครั้งแรกเนี่ยนะครับผมไม่ค่อยอะไรโอ้โหยังไม่ทันได้คุยกันเลยตายนะได้กี่เปอร์เซ็นต์ดูก่อน <laughs> ได้ 0.28 นะฮะ ต้องเอาตู้เถื่อนๆมาตีนะฮะตรงนี้สู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ ให้มาดูเฉยๆนะครับมันใช้ไอ้แต้มสีเลือดหมูอะ10 ครั้งนะครับในการเล่น เป็นลังนักล่า master เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาเล่น เขาเรียกว่าอะไรวะ ทีมข้ามเซิร์ฟกันนะครับแต่ทีมข้ามเซิร์ฟผมเนี่ยผมไม่ได้เล่นตอนเที่ยงนะก็เลยไม่ได้รับของรางวัลคูณ2นะแต่ก็ต้องเล่นไว้นะครับมันมี item ที่หายากอยู่นะครับถึงมันจะไม่ได้คูณ2ก็เหอะนะครับก็ลงมาเล่นให้ครบแล้วกัน วันหนึ่งก็เล่นได้เกราะนะ1ครั้งนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนได้5ครั้งนะครับก็ลองเล่นไปนะครับโชคดีเจอทีมดีๆเขาก็จะแบกเรานะ โชคร้ายก็ต้องแบกเองนะครับไม่ไหวก็ต้องหยุดนะครับ นี่ครับโดนไป ก็ไล่เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ สำหรับตัวพวกนี้นะ ดีครับคือ พยายามเอาตัวที่มันตีทีเดียวตาย3ตัวนะครับที่เป็น damage กลุ่มนะมาเล่นจะผ่านได้ไวหน่อยนะครับ อย่างผมเนี่ยคือ damage แรงก็จริงแต่ว่ามันตีทีละครั้งนะครับข้อเสียของมิวทูเกราะเนี่ยคือตีได้ทีละครั้งนะครับ มันก็จะทำให้ สร้าง damage ได้ทีละครั้งนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยตายช้านั่นเอง แต่แรงจริงนะครับก็ต้องแลกกันนะฮะ กับความสามารถของมันเอง100ครับ เถื่อนๆกันเลย อีก2ตัวเท่านั้นนะฮะ เนี่ยก็ลองมาเล่นกันดูนะครับไม่ได้ยากอะไร โอเคก็ได้ของรางวัลไปถึงจะไม่คูณ2ก็เหอะนะครับอ๋อได้หินตรงนี้ด้วยนะครับโอเค เรามากวาดล้าง กิจสำรวจกันนะครับอันนี้ไม่อยากเล่นเองนะ มันต้องปั้นลิซาดอน X กับพวกมิวอะไรพวกนี้นะ ผมยังไม่ได้ปั้นตัวพวกนี้ก็เล่นไปก็ไม่ผ่านนะครับมันผ่านยากนะครับ อันนี้ยิมข้ามเซิร์ฟก็มารับของแล้วกันมันจะเป็น item ที่ไปอัพสร้อยข้อมือ Z นะ อัพรับเสร็จอย่าลืมกลับไปเล่นต่อนะฮะ ลงเล่นให้ได้ item มานะครับลงสีเขียวก็พอนะ โอเคจะ150แต้มแล้วนะครับ ไปดูเหมืองแร่หน่อยไหม โอ้โหทำไมเหมืองแร่มันสตาร์ท ต้นเดือนมาเถื่อนจังวะ โอ้แล้วจะตีเข้าได้ไงครับถ้าเปลี่ยนคู่ต่อสู้เนี่ยมันจะเสียเพชรนะฮะ ดูดิ อ่ะลองเล่นเล่นไปก่อนแล้วกันนะครับเล่นให้ได้ เข้าร่วมมาเฉยก็พอนะ ถ้าไม่ลงเนี่ยมันเสีย20แต้มนะครับ เอา20แต้มมา ใช้ค่าของไอภารกิจสนุกดีกว่านะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ เฮ้ยแปลกมากเลยปกติ มันจะไม่เถื่อนขนาดนี้นะ โรงงานเขียวก็ไม่ได้เถื่อนนะ อ่ะโอเคนะครับไม่รู้นะครับช่างมันนะครับโอเคแต้มภารกิจสนุกครบแล้วนะครับที่เหลือก็ อิสระเสรีนะครับทำอะไรก็ทำไปนะฮะ อันนี้ลงสู้ได้สบายเลยนะครับต่อสู้จำกัดข้ามเซิร์ฟนะ เอาดีกว่าเหรียญแฟตนะครับ เริ่มต้นมาก็ไม่สบายเลยเจอคู่ต่อสู้แบบว่าพลังไม่เยอะนะฮะมันก็จะเก็บแต้มแฟตได้ง่ายนะครับ จัดไปเจอทีมบินผมหน่อยนึงนะฮะ เรียบร้อยกดข้ามได้เลยนะครับมันจะง่ายหน่อยนะครับ หลังๆเราเล่นมานะเลเวล 70-80 เนี่ยมันจะมีระบบกดข้ามได้เยอะนะครับเพราะว่า กิจกรรมในเกมเนี้ย quest ต่างๆที่ทำรายวันเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนะครับ10 20 30เยอะมากนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นเองเนี่ยเสียเวลามากเล่นทั้งวันแม่งก็ไม่จบนะฮะ มันก็จะมีระบบที่สามารถกดข้ามได้ครับทำให้เราเล่นได้ไวขึ้นนั่นเองนะฮะ โอเคผ่านไปแล้วนะครับ4ครั้งนะฮะก็รับแต้มไปตอนนี้ผมได้ 5,000 กว่านะครับเล่นต่อนะครับ โอเคครบแล้วนะครับ ก็จบที่ 6,000 กว่านะครับ โอเครับของกันไปนะฮะ ก็ที่เหลือถ้ามีเวลาก็ไล่เก็บ นะครับอ๋อใช่ผมไม่ได้เข้า union เลย เข้า union ด้วยนะครับระบบ union นี่แบบผมชอบมากนะฮะ ระบบ union เนี่ยมันเป็นระบบที่นะครับให้อะไรกับเราได้เยอะมากนะครับ ให้ทั้ง item ให้ทั้งเพชรโอ้ให้ทุกอย่างครับ ให้ทั้งพลังแบบว่าเอาไปอัพโปเกมอนได้อีกเยอะเลยนะครับ ได้ตีบอสด้วยนะครับค่อนข้างดีนะครับเห็นไหม จบอันดับ8เห็นไหมที่ผมบอกอะนะครับเห็นไหม ผมเล่นแค่ตาเดียวเองนะครับผมไม่ต้องเล่นเยอะนะครับ จริงๆเราเอาแค่ 4-5 อันก็พอแล้วพวกชิปไม่ต้องเอาเยอะมากนะครับ คือไม่ต้องไปตะบี้ตะบันเล่นอะไรขนาดนั้นนะครับโอเครับของที่ union ก่อนนะครับ โอเค ไอเทมพวกนี้ก็ไว้ใช้อัพ union ทั้งนั้นนะครับเป็นหินพวกเหรียญก่อสร้างนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวอัพพลังกันหน่อยนึงนะครับ โอเค โอ้จะ2.4 ล้านแล้ว ก็ไปกลับไหว้ union กัน3ครั้ง โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้อัพไม่ได้นะแต้มไม่ถึงนะครับ ก็จะมีอีกอันนึงที่อัพเพิ่มได้ก็เป็นพวก ค่ายสัตว์พิกเซลเอ้ยรับของก่อนนะฮะ อันนี้เขาตีบอสกันนะครับเอ้ยเขาฆ่าเขาตีศึก union กัน โอเคผมมารับของก่อนนี่ไง เนี่ยแล้วก็แต้มสีม่วงไปอัพพลังได้นะเมื่อกี้ แล้วก็จะมีค่ายสัตว์พิกเซลนะครับค่ายสัตว์พิกเซลก็จะเป็นเอารูปปั้นมาตั้งนะครับแต่ว่าก่อนที่จะตั้งรูปปั้นเนี่ยมันต้องไปหาของก่อนนะครับซึ่งของก็หาได้จากในกิลใน union นี่แหละนะครับอันนี้ผม อัพไม่ได้นะ ก็ต้องกลับไปอัพเลือดเหมือนเดิมป่ะเป็นอย่างเงี้ย อัพได้2ครั้งนะครับ อีกทีนึง โอ้โหขาดอีกแค่900กว่าแต้มนะครับก็ครบ2.4 ล้านแล้วนะฮะ โอเคไม่เป็นไรอีกก็ครบอยู่ดีนะครับเดี๋ยวผมวางรูปปั้นเดี๋ยวจะลอง วางรูปปั้นดูดีกว่านะฮะ นี่ครับมันต้องไปวางรูปปั้นก่อนนะครับ ก็จะมีรูปปั้นอยู่6อันนะฮะ มันก็จะมี เขาเรียกว่าให้ damage กับธาตุต่างๆอะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาซื้อ item กันนิดนึงนะฮะก็จะเป็นถุงสีม่วงนี่แหละนะครับที่มันยังขาดอยู่นะฮะ ก็สามารถซื้อได้ง่ายในร้านค้านี่แหละนะครับ เดี๋ยวไว้ใช้เป็นวัตถุดิบในการทำรูปปั้นนะกันผมจะเรียกรูปปั้นได้ไหมแต่จริงๆมันคือ สัตว์พิกเซลอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ อ่ะ รูปปั้นแล้วกันนะครับรูปปั้นลมนะฮะ จริงๆมันสามารถที่จะเลือกได้นะครับเลือกธาตุนะครับที่เราต้องการได้ด้วยนะแต่ว่ามันจะต้องใช้ขวดสีเหลืองๆซึ่งเราไม่มีไงนะฮะ พอมันไม่มีปุ๊บเนี่ยมันก็จะแรนดอมธาตุให้เรานะครับผม ไหนลองกดให้ดูนะฮะ เนี่ยมันจะต้องใช้ตามจำนวนเลยนะครับ2 6 ขวดแล้วนะ2ธาตุ3ก็คือธาตุละ4ขวดง่ายๆเลยนะฮะต้องมีทั้งหมด12ขวดนะครับถึงจะเลือกธาตุที่เราต้องการได้แต่เนี่ยผมไม่มีไงผมก็จะไม่เลือกแล้วกันก็แรนดอมไปนะครับเพิ่มพลังไปก่อนแล้วกันนะฮะนี่ครับได้รูปปั้นนี้มาครับเป็นธาตุอะไรอ่ะความมืดนะฮะ ปลดความมืดไปนะครับ แล้วก็ถ้าเราทำการแก้ไขนะครับ ก็ต้อง เขาเรียกถ้าแก้ไขก็ต้องไปใช้ของทำอีกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคส่วนอันอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับขี้เกียจซื้อ item แล้วจริงๆสามารถซื้อที่เป็นถุงสีม่วงมาใส่ได้เลยนะเพราะว่าผมมีรูปปั้นเยอะแล้วนะฮะที่เป็นหน้ากากนะครับก็ใส่ครบเลยนะฮะโอเคเรามาตกปลากันนะครับก็เหมือนเดิม เดี๋ยวผมซื้อเหยื่อก่อน ซื้อวันละ20นะฮะใช้ทองซื้อนะครับ ก็สะสมนะครับปลาต่างๆมาแลกของได้นะครับที่ตลาดปลาเนาะ ก็อย่าไล่ตกไปครับสนุกนะฮะ ก็อย่าให้ตกทุกวันนะครับ ได้ของนะครับ ก็ได้เพชรรายสัปดาห์ด้วยนะ ตึง เรียบร้อย ก็ได้วัตถุดิบทำเหยื่อด้วยนะฮะ ทำเหยื่อนะครับ แล้วก็สังเกตขวาล่างนะครับมันจะมีประวัติประมงนะฮะ ก็สามารถที่จะมาปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับปกติเนี่ยเล่นเนี่ยปลดล็อกข้างล่างก่อนเลยนะฮะมันรับเพชรรับอะไรได้นะฮะ ตกไปตกโคตรง่ายเลยเกมนี้นะฮะ เลเวลปลาก็เลเวลการตกปลาอยู่ซ้ายบนนะฮะ ยิ่งเลเวลเยอะคุณก็ได้สิทธิพิเศษเยอะนั่นเองนะฮะ เนี่ยปลดล็อกได้เพชรได้อะไรไปเนาะอ่ะก็ลองทำกันดูครับง่ายๆนะ การตกปลาสนุกมากนะครับก็เล่นเพลินๆไปนะฮะเนี่ยปลดต่างๆนะ เป็น achievement นะครับ ถึงเวลาแล้วครับมาลง โปเกมอน Y กันดีกว่านะฮะ ก็เหมือนเดิม step ผมลงครั้งเดียวพอนะครับ ไม่อยากลงเยอะนะฮะ ลงครั้งเดียวก็พอนะครับ โอกาสที่เราจะชนะนี่ค่อนข้างน้อยนะพลังเราน้อยมากนะครับ จริงๆก็สามารถสู้ได้นะ เพราะพลังผมเกิน2ล้านแล้วนะครับจริงๆพลัง2ล้าน up เนี่ยสามารถที่จะมาสู้ชนะเฉยสามารถที่จะมาสู้ บอสวุ่นวายได้นะครับแต่ว่ามันก็คงสู้ได้แค่ วันละไม่กี่ turn หรอกที่จะชนะเนาะที่เหลือก็สะสมแต้มไปนะครับซึ่งผมก็สู้ครั้งเดียวเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวมารับของรางวัลกันอีกทีนึงยังไงก็ได้ของอยู่แล้วนะครับ อย่ามาปลดประดับแป๊บนึงนะฮะโอเคได้ของไปอัพนะฮะ เดี๋ยวอัพพลังกันด้วยนะฮะวันนี้ นี่รับของครับวันนั้นผมไปจับโปเกมอนมาได้เดลิเบิร์สกับตัวโปเกมอนน้ำมานะ เดลิเบิร์สนี่ก็โอเคนะครับ นี่ครับ อัพก่อนเลยนะฮะ โหย จริงๆอัพ Special Attack ดีกว่านะ เนี่ยด้านขวา โอเค2.4 ล้านแล้วนะครับพลังนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับอันไหนอัพได้อัพเลยนะครับ สายฟรีไม่เติมก็ต้องประมาณนี้แหละนะครับ กดไปเลยตัวปั๊ม Z นะครับ จัดไปจัดไปจัดไป เอ้ยโอ้โห โอเค โอเค ประมาณนี้เอ้ยหน่อยนึง อันไหนที่เป็นสีแดงก็ไล่เศษไป มันสามารถที่จะเอาเศษของตราอื่นมาทำการรวมกันได้ด้วยนะ แบ่งกันนะครับประมาณนี้นะครับ มันใช้อย่างละ10แล้วนะครับ เพื่อจะหลอมเป็น1อันนะครับนี่โอเค ต่อมานะครับเทคนิเทคกิลใช่ไหม ไอ้ Tech Union นะครับ Tech Union โลตอมก่อนนะครับ โอเคประมาณนี้ส่วน Tech Union เนี่ยแม่งอัพไม่ได้เนาะแม่งอัพได้แค่ ก่อนเลเวล1เท่านั้นนะ นี่ครับอัพไม่ได้ตรงนี้ แต่ไม่พอด้วยไม่เป็นไรอันนี้อัพไปแล้วนะครับอัพไปแล้วต้นคลิปเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ